นะครับผมนี่
คือว่าอะไรเงี้ยต้องปราบสิที่นี่
ครับผมพ่อลูกมักม่วนมื้อนี้สิพามาเอาหมิ่มนะครับ
ต้องเขาเลยบอกว่าเขารถเขาทักทาย
เห็นบ่ครับพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ครับ
คือเป็นมัน
หั่งไงนี่อุปกรณ์เด้อครับเด้อ อุปกรณ์เฮาก็สิมี
เขามีคน
เปลือกบักพร้าวเอามาลนลมควันเนาะครับเนาะ
มองดูได้หรอ
ใบเลื่อยมาตัดเนาะครับเนาะ
อ๋อแล้วพ่อมีไฟแช็กไหม
อ่ะ
ไปกู้
อ่ะ เอาพี่น้อง
ตอนสองมันออกที่ตัวหนึ่ง
ฮะ
ว่าอันเต้าทำไมว่าเลยอันน้องนกจังหวัดใจชุ่ม ก็เมียพ่อยัง ดูว่ายังน้องนก มันมีดอกมัน แล้ว ก็ยึดหน้าเอาดิ
เดี๋ยวบ่ต้องดึงบ่ต้องดึง บ่ต้องดึงตะเกียง
ครับ เวลา
เนี่ยเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่
ไปถึง นับปืนนันหาได้ที่ตัวนี้
น้ำผึ้งเดือนห้าแม่นบ่
ดูกล้องให้นะ
แม่นี่เป็นยาพร้อมแล้วก็มีผิดพร้อม ตัว
หายบ่
มันว่าแล้วมันเฮ็ดเด่นตกไปในนั้น น้ำผึ้ง
มันไม่เห็นตัวพ่อ
เอาจบ ข้าต้องเอามา
ไกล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  โอ้ยเกือบตก
สรุปมันมีผึ้งไหมนั่น ไม่มีเหรอ อ้าว ไม่มีผึ้ง
เออเดี๋ยวที่นี่เขาไปเบื่อ
อย่าดึงเด้ออย่าดึงเด้ออย่าดึงเด้อ
โอเค
เอาพ่อไฟมันหล่นลงมาแล้ว
ครับ
แล้วมันก็
หนูถอยไปก่อนลูกถอยไปก่อน
เป็นบุญงานค่อยได้กินรังผึ้งแล้ว บางคนให้คนมันตกบางคนท้าให้มันตก
ว่าลูกมันตกตัวนี่
มามันได้น้ำผึ้งเดือนห้านี่คือนี่ น้ำผึ้งเดือนห้ามาเนี่ย
ไหนพ่อขอจับหน่อย
มันตัวได้กินตัวสีไม่ได้ดู
จับไม่ได้หรอกลูกเดี๋ยวจะเอาคืนเขา
โอเค เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
น
กินตอี่นเดียว
แม่มัน
ครับพี่น้องนี่ครับได้มาแล้ว
ก็เลยนะ
พ่อเคลียร์ให้
ผมนี่
ทุกอะไรเนี่ยต้องปราบสีที่นี่
นี่ครับผม
ว่าไม่อยากได้นั่นตัวที่นี่ ที่น้องห้องมอเนี่ยผมก็
หัวน้ำครับหัวน้ำ หัวน้ำครับ
พ่อหนูขอถือรังผึ้งนะ ถือรังผึ้งเลยนะ